สวัสดีครับนักศึกษาทุกคนครับวันนี้ เรามาเรียนวิชา smart farm กันต่อนะครับ หมูหลุมวัวหลุม ในการมองไปเรื่องของประโยชน์ของการใช้ มูลสัตว์นะครับในการใช้ประโยชน์จากมูลสัตว์ เป็ดเทศ เลี้ยงเป็ดเทศ เลี้ยงห่านเลี้ยงไก่ในสวน ห่านเนี่ยเกษตรกรเคยเล่าให้อาจารย์ฟังว่า ในสวนปาล์มเนี่ยปกติมีหนูมีพวก สัตว์ที่เป็นปัญหาในการกัดทลายปาล์มพอมีห่านเนี่ยกลายเป็นว่าพวกหนูมันหนีไปเพราะมันกลัวเสียงห่าน เวลามันร้องดังแควกแควกเนี่ยนะครับพวก หนูพวกสัตว์อื่นก็กลัว นะครับแล้วก็จริงๆห่านมันก็เป็นไงครับมันมันก็ดุนะไล่ไล่กัดเหมือนกับสุนัขเลยนะครับ เลี้ยงไก่พื้นเมืองตอนนี้หลายๆพื้นที่นะครับหลายๆจังหวัดทางภาคกลางภาคอีสานภาคเหนือเนี่ยก็จะมีการเลี้ยงไก่ไก่พื้นเมืองที่มีความต้องการเช่นไก่ดำนะครับไก่ลูกผสมที่มีเนื้อที่ไม่มีกรดยูริกของทางมหาลัยขอนแก่นหรือมหาวิทยาลัยสุรนารีที่เขาส่งเสริมเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย ดังนั้นเกษตรกรสามารถที่จะต่อยอดนำมาใช้ในการเลี้ยงในระบบเกษตรแบบผสมผสานได้ไก่ไข่อินทรีย์ ไก่ไข่มีความสุขไข่ยิ้มต่างๆเนี่ยสามารถสร้างจุดขายโดยการที่ใช้ Animal Welfare มาเป็นจุดสำคัญในการที่จะให้ผู้บริโภค มองเห็นประโยชน์นะครับ เช่นการเลี้ยงไก่งวงในสวนปาล์มของจังหวัดกระบี่อ้าวนี่เกิดขึ้นได้ไงในก่อนโควิดเนื่องจากว่า ในจังหวัดกระบี่เนี่ยเป็นจังหวัดที่เป็น มีนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศมา และปกติคนไทยก็จะไม่ค่อยบริโภคไก่งวงเท่าไหร่แต่ปรากฏว่า ในวันอีสเตอร์หรือวันสำคัญของ ศาสนาคริสต์เนี่ยนะครับ กลุ่มชาวต่างชาติที่มาพักอาศัยอยู่ในเกาะหรือในโรงแรมต่างๆเนี่ยเขาก็จะนิยมในการที่จะกินไก่งวงดังนั้นก็จะมีไอเดียในการเลี้ยงไก่งวงในสวนปาล์มแล้วก็ รับในการที่จะทำไก่อบไก่ย่างต่างๆส่งให้กับนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศใช่ไหมครับตอนนั้นน่ะขึ้นชื่อมากเลยนะครับ การเลี้ยงโคเนื้อนะครับจากภาพนี้ก็เป็นยุทธศาสตร์หนึ่งในการสร้าง ความสนใจของลูกค้าในการขาย จะเห็นว่าประเทศไทยของเราเนี่ยมีการนำเข้าเนื้อโคจากประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมากพอสมควรโดยเฉพาะเนื้อวากิวเนื้อโคที่ ผู้บริโภคมีค่านิยมที่ชอบเนื่องจากมีไขมันแทรกมี marbling เนี่ยสูงแล้วก็กินแล้วนุ่มอร่อยอันนี้ก็เป็นจุดที่ทำให้เกษตรกรเมืองไทยเริ่มมีการเลี้ยงโคขุนโดยหานวัตกรรมทางด้านอาหารถึงวิธีการเลี้ยงการจัดการเพื่อให้ได้ไขมันแทรกที่มากขึ้นเป็น premium grade เพื่อที่จะขายโคเนี่ยให้ได้ราคาที่สูงขึ้นกว่าการขายตลาดล่างหรือตลาดกลางที่ ไม่ได้เน้นเรื่องไขมันแทรกดังนั้นก็เป็นจุดหนึ่งในการที่เราจะต้องมองในเรื่องของการเลี้ยงแล้วใช้อาหารอะไรสร้างผลิตภัณฑ์อะไรจาก เนื้อในแต่ละระดับ นะครับอันนี้ ก็เป็นเรื่องของการต่อยอดเรื่อง การใช้เนื้อใช้ไข่ใช้นม มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ของพื้นที่นะครับ อันนี้อาจารย์ก็พูดไปแล้วถึงเรื่องการใช้ผลประโยชน์จากผลพลอยได้มาเป็นอาหารสัตว์นะครับ ก็วันนี้นะครับก็ถือว่า ได้ guideline สร้าง งานวิจัยเพื่อมาเล่าให้กับนักศึกษา ได้ฟัง ในเรื่องเหล่านี้นะครับซึ่งคิดว่า ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เกี่ยวข้องว่า นวัตกรรมทางด้านการวิจัยการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการ เลี้ยงสัตว์ที่เข้าไปเกี่ยวกับเรื่องการปลูกพืช และการสร้างผลิตภัณฑ์ซึ่งวิชา Smart farm เนี่ยพยายามที่จะให้นักศึกษาเนี่ยมอง วงจรของการผลิตไปจนถึงปลายน้ำคือเรื่องของการตลาดและการสร้างผลิตภัณฑ์จากสินค้าเกษตรให้ได้เพื่อเกิดความยั่งยืนของการเกษตรกรรมแบบครบวงจร นะครับสิ่งใดๆก็แล้วแต่ถ้าเกิดผลิตแล้วไม่สามารถขายได้ผู้บริโภคไม่มีความเชื่อถือ และก็ไม่เกิดการหมุนเวียนก็ย่อมจะเป็นข้อจำกัดในการผลิตเหมือนที่เราเห็นสินค้าเกษตรทั่วๆไปของประเทศไทยของเราที่ประสบอยู่นะครับครับนักศึกษาครับก็ถือว่าหมดเวลา อาจารย์พูดมาถึงตรงนี้ ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาแปดนาทีพอดี สวัสดีครับ